สวัสดีค่ะไปเลยสวัสดีค่ะสวยแล้วสวัสดีค่ะเสียงด้วยเสียงดังเสียง ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่เจนด้วยนะครับ ที่เมตตา ให้คะแนนไปซื้อผลไม้ซื้อขนมให้กับพังบุญเพิ่มนะครับ ก็ขอให้แม่เจนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองนะครับ ผมอย่าเจ็บอย่าจนนะแม่เด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะครับขอให้โชคมาตลอดปีโชคดีตลอดไปนะครับเด้อ
ขอบพระคุณแม่เจนมากๆนะคะ
ครับ
ที่ให้ค่าน้ำมันรถนะคะ แล้วก็ให้ ไว้ซื้อผลไม้ให้บุญเพิ่มนะคะ นี่ก็เป็นผลไม้ที่เราไปซื้อมาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ไปซื้อมาให้ของแม่เจนนะคะโอ้
เพิ่ม
ไปเหมามาเลยนะคะนี่แอปเปิลแล้วก็
เหมาร้านเลยนะ แอปเปิ้ล
ข้าวไอ้ขนมนางเล็บนะคะ
แล้วก็ข้าว เริ่มเขาอย่างของ
แล้วก็กล้วยนะคะ แต่ว่ากล้วยแพงมากเลย
กล้วยหวีละ35 คะแนน กล้วย อันนี้เป็นขนมอะไรยังเกาะเกิน ต่อแหง
นางขนมนางเล็บ
เรียบ ต่อแหงอันนี้ก็เมาล้านมาด้วยกัน
พอกล้วยกินแต่ขนมข้าวแห้ง
ไม่ใช่ผู้เฒ่าเราขายแม่ผู้เฒ่าเราขาย
ให้เพื่อนๆกินเลยมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
แบบโบราณ มาพี่มา
ใครจะกินผลไม้เร็วๆเร็วๆอู้
ผู้เฝ้าเองสวัสดีข้าวก่อนแล้วสวัสดีข้าวเสียงดังด้วย เสียงดังแล้วเสียง
เอ้
อะไรเสียงดังเสียง
ยยอมทุกอย่างนะคะ
ดัง
เพื่อของกินนะคะยอมทุกอย่างเลย
เอา เอา
อือหือ อร่อยที่สุด วันนี้ได้กินผลไม้จากแม่มีนาแล้วก็แม่เจนโอ้โหนะคะ
ไป ยืมรถกล้วย
ขอบพระคุณคุณแม่ เจนด้วยนะคะในวันนี้นะคะ
โอ้ราคากล้วยนะครับผม ติดป้ายไว้ด้วย
แกะป้ายออกด้วยนะคะ
เก็บไปเอาก่อน
พ่อขาบอกว่ากล้วยแพงมากนะคะแม่ๆนะคะ
เอาสวัสดีค่ะก่อน ข้าวสวย
อันนี้ถูกสุดในตลาดแล้วนะคะ
ค่ะ
หนูกับพ่อควานนะคะ วนหากล้วยถูกๆนะคะ ไม่มีเลยนะคะ
อือไง ไปก่อน
ไปถามอีกหนึ่งร้านราคาเท่าไหร่นะป้าควาน60 คะแนนโอ้โหนะคะ
60 นี่ซ้ำนี่ละ60
หนูไปไม่เป็นเลยนะคะ
เอาบุญเพิ่มอิ่มเลยวันนี้
โอ้โห
ผลไม้จุๆเลย ทั้งของแม่มินาทั้งของแม่เจนเลยนะวันนี้
โอ้โหนะคะ
เพิ่มวันเดียวกันเลย
จัดเต็มเลยนะคะวันนี้
เต็มเลยบุญเพิ่ม โอ้
เออ ถ้าเป็นไปได้ได้กินบุฟเฟ่ต์แล้วได้นี่
บุฟเฟ่เลยซ้ำบุฟเฟ่ต์
เออ นะคะ
เริ่มซ่าแล้วนี่เริ่มซ่า
บ่มีคนแย่งคนนี้
เริ่มซ่าแล้วนี่
<laughs>
โอ้โห เอา
อืม เสียงเคี้ยวแหม แต่แสบแท้
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเอา ต้นแอปเปิ้ลมันเป็นจังไดวะเนาะเกิดมาเพราะคนบ่เคยเห็นต้นแอปเปิ้ลจักเทื่อ
โอ้ย
เป็นต้นแบบใดวะ
ตอนนี้เริ่มงูเงไปหาต้นแอปเปิลเลยนะคะแม่
เอา เร็ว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 
search ดูสิ
เดี๋ยวดูว่าต้นแอปเปิ้ลเป็นแบบไหน โอ้
เอาขนมด้วยเอาขนมด้วยสลับกันด้วย
เดี๋ยว แอปเปิ้ลครับนี่กัน
อร่อยที่สุดเลยนะคะวันนี้
ใจเพิ่มเลยบุฟเฟ่เลย เพิ่มมากินบุฟเฟ่เลยมันนี่ บุฟเฟ่ขนมเลย ใจเย็นๆรีบ เอา
หิวแล้วหิวแล้วเร็วๆหน่อย
ทีละสองลูกเลย เอาทีละสามเลย
ทีละ3ลูก
เอา
จัดไปบุญเพิ่มบอก <laughs> โอ้โห มุมนี้คือแบบสวยมากบุญเพิ่ม เธอถ่ายมุมนี้เธอโคตรสวยเลย
เอาขนมก่อน ขนมแซ่บเขา กินดีดี เริ่มกินจนเปื้อนเหมือนอร่อย ง่ายกับอะไร อ๋อ
ขนมนางเล็บนะคะขนม ข้าวแตน
ไม่เปลี่ยนเลยโอ้กินดีแห้งงัดใส่ประทัดเลยว่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ย ใจเย็นใจเย็นบุญเพิ่มใจเย็น ไปอีกแล้วอ่ะขอหน่อยเร็วๆหน่อยบุญเพิ่มบอก โอ้สงสัยจะได้กระมังมาเทแล้วบ่นี่
กระมังเหรอกินยาก
ตี
กระมังเวลาหัวมันแตก
อ๋อ
มันบ่เคยจับให้กินเลย จับให้กินมันก็แตก จับให้กินมันก็แตก
คือแบบแม่ค้าแบบดีใจนะคะที่เห็นเราไปซื้อกินหนึ่งรอบนะคะเขาบอก
ไม่ข่าวว่าเอาไปแจกผมไม่ข่าวว่าโมเมนต์ครับผมเลยว่าสิไปให้ข้างเลยนะ ไม่ข่าวว่าจะสิไปแจก
แม่ค้ารีบหาถุงใหญ่ๆมาใส่ให้เลยนะคะเมื่อกี้ ถูกใจเขาแหละอือหือ
โอ้ฮ้อนแดด
<laughs> คนแก่สู่ตายค่ะ <laughs> หนูชอบอีกหนึ่งอย่างนะคะคือยายเขาทำเองนะคะแม่ๆทำเองทอดเองทุกอย่างนะคะ แล้วมันหอมเนาะมันหอมน้ำตาลอ้อยนะคะ โอ้ยไปเก็บ เดี๋ยว
โอ้ยกินกันกันเลย
<laughs>
อ้าวเงี้ย
อ่ะทันไหมนี่ ทันไหมนี่
เอ้า บ่ทันใจเลยนะ ทันใจเพิ่น โอ้มันเสียงผมเถิดนะ
โอ้โหนะคะ เสียบแห้งค่ะแม่เสียบหลายเสียบหลาย เออ
เสียบเงี้ย เอา กินอันนี้ของแม่จีนนะนี่ อร่อยไหม
อืม บุญเพิ่มบอกขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ
เอา
ที่ซื้อผลไม้ให้บุญเพิ่มบุญเพิ่มบอก
เอาเปลี่ยนแนวด้วยเอากล้วยด้วย เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ก่อน เอากล้วยก่อน กับแก้ม กินข้าวกับกล้วยเอา กับแก้มเอากินกับแอปเปิ้ลด้วย เอา กับแก้ม
โอ้โห
โอ้ยเรียบครับ
วันนี้ได้กินผลไม้เยอะมากนะคะ
โอ้ ขึ้นไปแผ่นนี้งามว่าเถอะ เอาว่าท่านหมดเลย กินก่อนนั่นแอปเปิ้ล
อืม
อร่อยจุงเบย โอ้ก่อนเนี่ยไม่แตกเนาะ
อืม บางบางบางห่อกระแตก
มีเสียงหย่ำไหมกู เสียงหย่ำไหม เลย
บุญเพิ่มบ่แม่นอยากนำเออบุญเพิ่มบ่นะป๊อปคอร์นบ่แม่นอยากนำติ
เอาละ เสียงหย่ำไหม เดี๋ยวแกะแอปเปิลไว้รอครับ
อือหือ
แกะแอปเปิลไว้รอเพิ่มก่อน แอปเปิล โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน
ถ้าเรื่องกินไว้ใจบุญเพิ่มเลยนะคะ อาจจะทานช้านะคะแต่ว่าสู้ตายค่ะ
แต่ว่าหมด ทานช้าแต่ว่าหมด อ่ะ เอาไปกล้วยอีกอ่ะ กล้วยกล้วยกล้วย อ่ะ เปิด เอาเอา ปึ๊บ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่พี่ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณแม่เจนมากๆนะครับก็ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมปรารถนาสิ่งใดขอสมดังปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้พวกพันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่องพังบุญเพิ่มด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ